ถ้าไม่มีปฏิทินคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ควรจะปลูกพืช ใครคือกลุ่มอัจฉริยะกลุ่มแรกที่วัดท้องฟ้า และเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของดวงดาวให้เป็นระบบเวลาที่ใช้กันทั่วโลก การนับเวลาเริ่มขึ้นเพราะการเกษตร ต้องมีระบบเพื่อรู้ว่าน้ำท่วมหรือฤดูเก็บเกี่ยวจะมาเมื่อไหร่ ชาวสุเมเรียนในเมโสโปเตเมีย เป็นชนชาติแรก ๆ ที่ใช้ปฏิทินจันทรคติ แบ่งปีออกเป็น 12 เดือนตามรอบดวงจันทร์ ต่อมาชาวอียิปต์โบราณพัฒนาเป็นปฏิทินสุริยคติ โดยสังเกตการขึ้นของดาวสุนัขซีเรียส ซึ่งสัมพันธ์กับการไหลหลากของแม่น้ำไนล์ พวกเขาจึงรู้ว่าปีหนึ่งมี 365 วัน ปฏิทินของอียิปต์มีความแม่นยำสูง และถูกนำมาใช้โดย Julius Caesar แห่งอาณาจักรโรมัน เพื่อปฏิวัติปฏิทินโรมันที่วุ่นวาย เขาจึงประกาศใช้ปฏิทินจูเลียน Julian Calendar ในปี 45 ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นต้นแบบของปฏิทินที่เราใช้ในปัจจุบัน โดยมีการเพิ่มวันในปีอธิกสุรทิน เพื่อให้สอดคล้องกับรอบดวงอาทิตย์อย่างแท้จริง จากกลุ่มดาวโบราณสู่ตารางเวลาที่จัดระเบียบทุกการประชุมของคุณ ทุกวินาทีที่คุณนับมีความลับทางดาราศาสตร์ซ่อนอยู่ ถ้าคุณสามารถเดินทางไปช่วงเวลาในอดีตได้ คุณอยากไปดูอารยธรรมไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกเราหน่อย และกดติดตาม Origin Stories ไว้เลย